สวัสดีค่ะ
โอเค อ่ะ
ค่ะ
เรื่องงานวันนี้หน่อย
ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้มาร่วมงานก็ดีใจค่ะเพราะว่าไม่ได้มาร่วมอีเวนต์แล้วก็ไม่ได้มาเจอพี่ๆกันนานมากแล้วนะคะ ก็แอบตื่นเต้นนิดนึง
เออ
ไม่คิดว่าจะมาเจอกันเยอะขนาดนี้ <laughs> ก็ดีค่ะก็อยากให้พี่ๆสนุกกันเต็มที่ค่ะเห็นวันนี้เขาบอกว่าจะ run กันยาว late เลย แล้วก็มีคอนเสิร์ตพี่โต้งด้วยก็น่าจะสนุกมากๆค่ะ
ปกติเป็นสายแบบอย่างนี้อยู่แล้วไหมคะคอแบบแดนๆหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็มีบ้างค่ะก็มีบ้าง ก็คิดว่าบ้านเราก็ค่อนข้างปาร์ตี้พอสมควรแต่ก็
อืม
นั่นแหละค่ะ
เป็นใครเครียดเบาๆได้เนาะ
น่าว่าคนเราต้องมี work life balance ค่ะ
อ่า
เราทำงานให้สุดเที่ยวให้สุด แล้วก็หาความสุขให้ตัวเองแบบเต็มที่ไปเลยค่ะ
บังเอิญมาเจอกันแล้วแบบมีเรื่องให้ต้องถามอะไรกันเนาะเรื่องแบบ
เออมีเรื่องต้องเมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิอยากรู้เลยว่า
เห็นข่าวเลย
แล้วหนูเพิ่งรู้เมื่อเช้า หนูไม่รู้เรื่องเลย แล้วหนูไม่ได้รู้จากใครนะ หนูรู้จากอินเทอร์เน็ต เพราะว่าที่บ้านไม่มีใครคุยกันเรื่องนี้เลยค่ะ
เออ
ยังไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ใด ๆ เลย
ตอนย้อนไปอ่านตอนแบบโพสต์แบบข่าวลือแบบอักษรย่อ
หนูไปเห็นตอนที่เหมือนแบบเป็นข่าวยอดฮิตที่เขาเหมือนเขาเป็นข่าวยอดฮิตที่เขาเหมือนเขารวบรวมมาให้แล้วว่า
เดินหน้า
ตอนแรกมันเกิดอะไรขึ้น แล้วเขาก็เมาส์กันว่าอะไร แล้วหลังจากนั้นเราเจอแล้วค่ะว่าเขากำลังพูดถึงใครแล้วเสร็จแล้วเขาก็บอกมาว่าไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เขาไม่ได้พูดถึงคนนี้
เออ
แล้วก็ค่อยอ่านจบ แล้วก็เลยงงว่า แล้วทำไมไม่มีใครโทรมาคุยกับเราเลยวะ
เออ
ไม่มีใครโทรมาถามเลยอ่ะ
อืม
คุณแม่โทรมาสามสายเมื่อเช้า โทรมาถามเรื่องหลาน โทรมาถามเรื่องอาหารไม่ถามเรื่องนี้เลย
คือไม่ได้เกี่ยวกับข่าวเลย
ใช่ หนูก็เลยไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบเรื่องอะไรขนาดนั้น จนกระทั่งไปเห็นในข่าว
คือตัวพี่ป๊อกกับพี่กี้ก็คือยังโอเคอยู่ใช่ไหม
หนูยังไม่ได้คุยกับเขาเลยอะแต่เขาก็ดูคือคุยกับเขา แต่ว่าคุยเรื่องอื่นมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่ได้ถามเรื่องนี้
ไม่ได้ถามว่าหนูไม่รู้
เออ
หนูไม่รู้แล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนที่จะต้องแบบ เธอรู้หรือเปล่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้กริ้งกรังมา
อย่างล่าสุดที่เจอเจอเมื่อไหร่คะเจอด้วยกันแหละ
ล่าสุดที่เจอก่อนเขาจะไปญี่ปุ่นแบบหนึ่งค่ะ
อืม
ก็สักพักหนึ่งแล้ว
คือคนในบ้านก็คือเงียบกับข่าวนี้ไปเลย
เพราะ ใช่ค่ะแล้วเหมือนต่างคนต่างมีนู่นมีนี่เหมือนหลานๆก็ไปโรงเรียนแล้ว พี่กี้พี่ป๊อกเขาก็งานยุ่งทุกวันน่าก็ทำนู่นทำนี่ด้วยก็เลยไม่ได้อัปเดตกันตรงนี้ส่วนใหญ่อัปเดตก็คืออัปเดตเรื่องงานค่ะเพราะว่าตอนนี้มา มีโปรเจกต์ร่วมกับที่บ้านใช่ค่ะ
เรียก ว่าสถานการณ์ครอบครัวพี่สาวเราปกติดี
เรา
ไม่มีอะไรทำเขาได้หรอกไม่มีอะไรจะทำร้ายราศีได้หรอกค่ะเขาแข็งแกร่งเขาอยู่ตรงนี้มา
เออ เรางงไหมแบบเอ้ยมันข่าวนี้มันทำไมมันมาโยงกับพี่เราอะไรอย่างเงี้ย
หนูยังหาที่มาที่ไปไม่ได้เลยหนูงงมากเพราะว่าแต่ละข่าวที่โยงมาที่บ้านเรามันดูเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบมันไม่ใช่เรื่องปกติทั่วไปอะเหมือนที่หนูโดนโยงไปที่พี่ป๊อกอย่างเงี้ย
เออ อ่ะ อ่า
ก็งงว่าเราไปทำอะไรหรือเปล่าวะแล้วก็เลยงงว่าอ้าวแล้วทำไมเขาถึงโยงมาที่เรา
อืม
ก็เลยไปอ่านเรียบร้อยบทสรุปเขาก็แบบว่าเออไม่มีอะไรเหมือนแบบเขาเดาๆกันมาอย่างนั้นแล้วก็แยกย้ายก็เลยแบบอ่ะโอเคแยกย้ายก็แยกย้าย
จังหวะตอนดูมัดรวมแบบสรุปมาแล้วไอ้ตอนที่มันดูอยู่แบบเฮ้ยมีจังหวะไหนแบบมันทำไมถึงมาลง
คือ
พี่เรา
เออ
หนูงงมากเพราะว่ามันโยงไปถึงแบบบุคคลหลาย ๆ คนว่าคนนี้ใบ้มา
อ่า
คนนี้ confirm คนนี้บอกคนนี้ไม่ได้ confirm แล้วหนูก็งงว่า แล้วมันคือยังไงแล้วสุดท้ายก็คือจบที่ว่าอ๋อไม่มีอะไรค่ะแยกย้าย ก็เลยงงว่าอ้าวแล้วที่เราอ่านอยู่ทั้งหมดเนี่ย
เออ
มันคืออะไร
มันคืออะไรวะแ
มันทำสรุปมาทำไม
เออ
ล้วเราเสียเวลาไปประมาณ15 นาทีอ่านทั้งหมดนี้เพื่ออะไร
เออ
ก็เพื่อความบันเทิงไปใช่
ยืนยันว่าไม่มีใครทำให้พี่ป๊อกหวั่นไหวได้นอกจากพี่กี้แหละ
เขาหลงของเขาจะตายแล้วก็
เอ
เออ
เห็นอยู่
อ
อันนี้หนูมีแต่แบบแหละแบบพอแล้วแบบสองคนเขาแบบเขาน่ารักค่ะนะว่าเขาเป็นคนที่ไม่เขินอายในการโชว์ความรักกันอยู่แล้ว
เออ
คือเรายืนยันเนาะเรายืนยันเสียงแข็งเลยไหมสำหรับฝ่ายเราอะไรอย่างเงี้ย
ยืนยันค่ะยืนยัน
เออ
บางทีน่ารำคาญด้วยค่ะอยากจะบอกว่าเบาๆลูกส่งแล้วใจเย็นๆหรือว่า
เออ เออ
เออ
มีแต่ชม
จะมีลูกคนที่สามมาก็ไม่รู้
เออมีแต่ชมว่าแบบโอ๊ยภรรยาคนนี้ดีที่สุดเออ
อ่า
ใช่ค่ะเขาก็อวยของเขาอยู่ด้วยเราก็ดีใจนะเราก็รู้สึกว่าดีแล้วพี่เราอยู่กับคนที่เขาใส่ใจแล้วก็จริงใจด้วยจริงๆมองไม่ผิดจริงๆค่ะ
อืม
ใช่ค่ะไม่ได้มีความรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยเกิดเรื่องแล้วเราจะทำยังไงดีเราจะโทรหาพี่กี้ไหมหรือเราจะโทรหาแม่ก่อนพี่กี้เป็นไงไม่
อ่า
เลยอะค่ะเพราะว่ามันไม่ได้เป็น พี่ป๊อกเขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นอยู่แล้ว และเขาก็ติดบ้านมากๆถ้าเขา มันไม่ได้มีความสงสัยเลยค่ะ
เรามั่นใจในที่เราแน่นอน
หนูมั่นใจค่ะเพราะฉะนั้นอย่าทำให้หนูเสียชื่อนะ
อ่า
หนูพูดแล้วนะ
เดี๋ยวอันนี้ชมว่าพี่เออเออ
ไม่หรอกหนูพูดจริงๆหนูค่อนข้างมั่นใจในตัวเขามากๆเลย
เออมั่นใจในตัวครอบครัว
อ่ะ
แล้วมั่นใจในตัวพี่สาวเราด้วยว่าพี่สาวเราเนี่ยก็
อ่า
เอาอยู
เอ่อ
ใช่เขาก็รู้ทันแหละเขาก็ฉลาดอยู่ค่ะ
แข็งแรงครอบครัวแข็งแรงขาเตียงเขายังดี
ใช่
เออ
อ่ะแล้วส่วนของเราล่ะคะ
อ่ะแล้ว ในส่วนของเราล่ะ
เราก็โอเคค่ะเราก็มีหลานไงเราก็เป็นสาย entertain หลาน
เออ
มีใครมาทำให้หวั่นไหวบ้างไหมคะ
เขาอยู่มานานมากแล้วมันไม่ได้หวั่นไหวอะไรแล้วก็ดีค่ะก็ดีเขาก็เป็นคนเสมอต้นเสมอปลายก็
เออ
คบกันไปเรื่อยๆปีนี้น่าจะเข้าปีที่5แล้วค่ะ
กี่ปีแล้วคะ
อยากแต่งงานตามพี่เลยหรือยังคะ
ก็ยังนะคะเราก็ยังอายุไม่ได้ถึงขั้นแต่งงานขนาดนั้นเราก็โอเค
อ่า อืม แอบมีมองมองไปบ้างไหมเอาแบบมันก็ต้องมีแบบเออบางทีไปดูงานนู้นงานนี้อาจจะมีคิดคิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้คนแต่งงานกันเยอะค่ะ
เออ
แต่ก็ไม่นะหนูรู้สึกหนู enjoy กับ after party งานแต่งงานทุกคน
เออ
สามารถเชิญไปได้เรื่อยๆนะคะ
เออยัง
ก็เลยไม่ได้นึกถึงตัวเองใช่
ยังโอเคในการได้ไปเป็นแขกทุกงานอยู่ตอนนี้
ยังโอเคอยู่ค่ะยัง happy อยู่ค่ะยังรู้สึกว่าเอ้ยปีนี้เราต้องทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าทุกอย่างกลับมาเปิดแล้ว
เออ ไม่ได้มี moment แบบว่าอยากมีครอบครัวอยากมีลูกอยากมีอะไรตามไปเนาะ
ใช่ น่าอยู่กับครอบครัวเยอะมั้งคะไม่ได้รู้สึกเหงาอะไรมันมีเด็กอยู่ตลอดเวลามีพี่มีแม่มีหมามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงเขาด้วยเขาก็อยู่กับครอบครัวค่อนข้างเยอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าก็
อ่า
happy กับสิ่งที่เป็นอยู่
แม่ก็ไม่ได้เร่งอะไรเนาะมีหลาน
ใช่เคยมีเร่งเร่งนิดนึงตอนที่เหมือนแบบหลานเริ่มโตแล้วหลานไปโรงเรียน
อ่า
แล้วเขาก็เริ่มเหงา
กวง
เขาก็เลยแบบแล้วเมื่อไหร่น่าจะมีหลานใช่ไหมแบบมานี่แค่หลานมาไม่ต้องแบบขนาดนั้นก็ได้ใจเย็นๆขอทำงานก่อนค่ะ
แต่ว่ามาชอบเลี้ยงหลาน
ชอบค่ะ พี่กี้ต้องบอกว่าใจเย็นๆค่ะ
เด็กๆไป
โอเคเนาะโอเคค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะอินเตอร์อีกทีนึง
่ะ
พี่เบิร์ด
อารมณ์ อ่ะเด็กๆไปลงลูกโอเค เหนื่อยไหมนางไม่ใช่นางหน่อยสิแม่จะดูกล้องไม่เป็นอ่ะลูก
เนนเจน